เอาเพื่อนแล้ว กูนั่งไหนวะเนี่ยไม่มีที่นั่งเนี่ย
อ๋อถ้ากูก็นั่งเบาะไงแต่มึงกูมีเก้าอี้ให้ นี่ไงเก้าอี้พับได้
ก็อย่างที่เกริ่นไปในต้นคลิปนะครับที่คุณคอปเตอร์ตากล้องของเราเนี่ยได้เกริ่นไปครับมันก็คือเก้าอี้แบบพกพาครับผมซึ่งเก้าอี้นี้ มีความพิเศษคือนี่ครับขนาดคือแบบ เล็กๆมากนะฮะแต่ดูครับหิ้วมือเดียวสบายๆนะครับผมซึ่ง การใช้งานเนี่ยก็แสนจะง่ายนะครับเพียงแค่บิดยืดนะครับผมนี่ เนี่ยก็เป็นเก้าอี้ได้แล้วนะครับผมแต่เดี๋ยวการใช้งานจริงเนี่ยมันจะนั่งได้จริงไหมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทดลองนั่ง กับเก้าอี้พกพาตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อนว่าไอ้ตัวเนี้ยมันพกพา ได้ประมาณไหนนะครับผมนี่ เราก็จะมาลอง นี่นะครับ เอาใส่ใต้เบาะมอเตอร์ไซค์นะครับผม นี่นะฮะ นะพกพาง่ายนะครับนี่ ครับ นิดเดียวนะฮะ เก็บใส่ใต้เบาะได้เลยนะครับเนี่ย ซึ่งแบบเหมาะกับการพกพามากนะครับเหมาะกับคนที่แบบบางทีเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนี่ย บางทีเราจะหาที่นั่งเนาะมันนั่งไม่ได้เงี้ยนี่พวกนี้ไปนะครับมีที่นั่งแน่นอนนะครับผมตัวนี้ แต่เดี๋ยวต่อไปนี่เราก็จะไปทดลองการนั่งให้ดูกันนะครับว่ามันนั่งได้จริงไหมไป เดี๋ยวเราก็จะมาลองนั่งให้ดูกันนะครับเบื้องต้นเลยนะครับการใช้งานนี่ มันจะมีนี่ครับบอกอยู่ on off เนาะนะครับก็คือบิดนั่นแหละนะครับเราก็บิดไปเลยนะ ปุ๊บนะครับแล้วก็ยืดนะครับแล้วในการยืดเนี่ยสังเกตไหมฮะตรงดำๆเนี่ยมันจะมีล็อก เป็นร่องนะฮะเราก็ต้องบิดให้มันลงล็อกครับผมนี่ นะบิดให้มันเข้าอย่างนี้ฮะลงล็อกแล้วก็ ลงมาปึ้งนี่ครับแค่นี้ก็พร้อมที่จะ ใช้งานพร้อมนั่งนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันนั่งได้จริงไหมนะฮะ อุ้ย ตายแล้ว เอาใหม่ครับ อันนี้คือมันยังไม่ลงล็อกนะฮะนี่เอาใหม่นะครับ นี่นะครับก่อนการใช้เนี่ยเราก็ต้องเช็คเลยครับในการบีบนิดนึงฮะบีบเพื่อจะเช็คว่ามันล็อก ลงหมดไหมฮะ นะครับนิดนึงครับตัวนี้สเปคเขาบอกไว้ว่า รองรับน้ำหนักได้สูงสุดอยู่ที่150กิโลนะครับผมเนี่ยหนักประมาณ80นะครับผม มานั่งกันเลยนะครับ นะ เนี่ย เฮ้ยนั่งได้นะฮะแจ๋วเลยนะครับเนี่ย คราวนี้ครับก็หมดปัญหาเรื่อง ไม่มีที่นั่งแล้วครับผมเราแค่ซื้อเก้าอี้นี้นะครับไปใช้เองพกไปไหนก็ได้ครับผมง่ายๆแล้วก็มีที่นั่งทุกที่แน่นอนครับ ระหว่างนี้นะฮะเราก็สามารถที่จะนั่งรอรถเมล์ได้นะครับโดยที่แบบเราไม่ต้องไปแย่งที่นั่งกับใครนะครับผมเพียงพกเก้าอี้ พกพาตัวนี้มานะครับผมสุดยอดไปเลย ต่อไปนะครับเราจะมาทดสอบขั้นสุดท้ายคือจะให้คนที่มีน้ำหนัก เรียกว่าอ้วนแล้วกันนะครับผมตากล้องผมแหละคอปเตอร์เนี่ย มาลองนั่งดูว่าไอ้เก้าอี้เนี่ยมันจะหักไหมนะฮะซึ่งไอ้สเปคเนี่ยอย่างที่บอกไปมันได้สูงสุด150 กิโลกรัมนะครับผมไปดูเลยครับผม
<laughs> ช่วงนี้ผมก็หนักเกินร้อยนะครับ กินเยอะนะครับ เราจะมาลองเทสกันว่ามันจะรับความอ้วนของผมได้ไหมครับ ดูนี่ครับนี่ นี่ โอเค ใช้ได้เลย จะนั่งเลยนะ นั่งได้นะครับ
นี่ครับเดี๋ยวผมจะไปใกล้ๆดูครับ นี่ฮะโอ้ถือว่าเฮ้ยแข็งแรงอยู่นะเตอร์ลองแบบขยับดูนะนั่งแบบขยับขยับหน่อย นี่ฮะเป็นไง ยังมั่นคงอ่ะนะครับ คอปเตอร์หนักเท่าไหร่ครับเนี่ย
น่าจะ 100กว่าๆนะ
ประมาณ 100 กว่าๆนะครับ
110 มั้ง
110นะครับเนี่ยก็ ถือว่าเนี่ยคนอย่างคอปเตอร์เนี่ย100 กว่าโลนั่งได้นะก็ผมถือว่าแบบเฮ้ยคุ้มอ่ะเก้าอี้ตัวเนี้ยถือว่า ใช้ได้ครับ เดี๋ยวเรามาฟัง สรุปกันเลยนะครับสำหรับเจ้าเก้าอี้พกพาตัวนี้นะครับก็จะเห็นได้เลยว่าสามารถที่จะนั่งและใช้งานได้จริงนะครับซึ่งมันมีข้อดีต่างๆมากมายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการพกพาที่แสนจะง่ายได้นะฮะเพราะว่าเห็นว่าผมเอาไปใส่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันก็ขนไปได้นะครับแล้วก็ผมถือหิ้วไปข้างนอกเนี่ยก็ง่ายได้นะฮะแล้วก็การใช้งานก็ ง่ายๆนะฮะเพียงแค่บิดเนี่ย ปิดปุ๊บนะครับ แล้วก็ให้มันลงล็อกนะฮะแล้วก็เทสนิดนึงนะครับเนี่ย แค่นี้เราก็สามารถที่จะ ใช้งาน ได้นะครับผมว่าแบบเป็นเก้าอี้ที่มันแบบคุ้มค่านะถ้าใครเห็นตามเน็ตเนี่ยแล้ว อยากลองอยากซื้อเนี่ยผมแนะนำเลยว่าซื้อมาใช้งานได้นะครับผมก็อันนี้แนะนำเลยนะฮะ ข้อเสียนี่คือผมมองว่ามันก็แทบไม่มีนะครับเพราะว่ามันแบบ ตอบโจทย์คนที่แบบ ต้องการแบบพกอะไรเล็กๆน้อยๆไม่ใหญ่นะครับแต่ใช้งานได้คุ้มค่าเงี้ยผมว่าอันเนี้ย จบเลยนะฮะก็ แนะนำนะครับสำหรับเจ้าเก้าอี้พกพานะครับผมใช้งานได้จริงครับ นะครับผม ก็เช่นเคยครับ หากคลิปนี้วิศวะรีวิวของเรานะครับผมรีวิวสินค้าผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดใครที่ กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะฮะแล้วต้องการที่จะให้เรา รีวิวสินค้าเชิงช่าง หรือสินค้าแบบไหนอย่างไรนะฮะก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเป็นหนูทดลองให้นะครับ และก็สุดท้ายก่อนจากกันไปนะครับ ขอฝากสโลแกนของเราไว้เช่นเคยนะ Best Conveyor Center สินค้าโรงงาน แนะนำโดยวิศวกรขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ